ประเทศไทยอาจเสียหายหนัก หากยังนิ่งเฉยต่อการถูกเคลมจากประเทศเพื่อนบ้าน เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งไทยและกัมพูชานั้นมีการถกเถียงกันในเรื่องของวัฒนธรรมมาอย่างยาวนาน หลังพบว่าการพัฒนาด้านศิลปวัฒนธรรมของกัมพูชาเริ่มมีความใกล้เคียงกับประเทศไทยมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เห็นได้ชัดเจนในปัจจุบันคือเรื่องของชุดประจำชาติ และด้านอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งจากความเคลื่อนไหวล่าสุดของกัมพูชาอาจทำให้ไทยลำบากด้านการรักษาศิลปวัฒนธรรมต่อสายตาชาวโลก เมื่อเขมรลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู กับประเทศจีน ในการแปลและจัดพิมพ์หนังสือประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจากภาษาเขมรเป็นภาษาจีน ซึ่งได้รับการลงนามโดยสำนักพิมพ์แห่งชาติเขมรและสำนักพิมพ์ของจีนแล้ว โดยความร่วมมือในโครงการนี้ลงนามโดยนายศกทัศน์ ประธานราชบัณฑิตยสถานแห่งกัมพูชา และนายซุนเยลี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงโฆษณาของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน ในจังหวัดเสียมเรียบเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งจากข้อตกลงดังกล่าว ทั้งสององค์กรจะทำการแปลภาษาและจัดพิมพ์หนังสือ ห้า เล่ม ในหัวข้อการท่องเที่ยวกัมพูชา ประติมากรรมอัปสราที่นครวัด จารึกเขมร ประวัติศาสตร์เขมร และแฟชั่นเครื่องแต่งกายของเขมร นายศกทัศน์กล่าวว่า เราได้ขอให้ฝ่ายจีนใช้บันทึกความเข้าใจนี้ เพื่อจัดพิมพ์หนังสือดังกล่าวเป็นภาษาจีน และนำไปเผยแพร่ทั่วประเทศจีน เช่นในร้านอาหาร สนามบิน และห้องสมุด เพื่อให้ผู้อ่านชาวจีนสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกัมพูชาผ่านการอ่านมากขึ้น เพราะชาวจีนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักประเทศกัมพูชา ดังนั้นการตีพิมพ์เรื่องศิลปวัฒนธรรมกัมพูชาในประเทศจีน ที่แปลจากภาษาเขมรเป็นภาษาจีนกลาง จึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการแนะนำผู้อ่านชาวจีนให้รู้จักกับผู้คนและวัฒนธรรมของกัมพูชาอย่างแพร่หลายมากขึ้น และภายใต้บันทึกความเข้าใจนี้ ฝ่ายจีนจะจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินงานดังกล่าว และราชบัณฑิตยสถานแห่งกัมพูชาจะช่วยเหลือในโครงการนี้อย่างเต็มที่ โดยการลงนามในครั้งนี้เกิดขึ้นในระหว่างการเยือนกัมพูชาของคณะรัฐมนตรีพรรคคอมมิวนิสต์จีน เพื่อเป็นการเปิดปีแลกเปลี่ยนประชาชน ระหว่างจีนกัมพูชา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทั้งสองประเทศได้รับความร่วมมือซึ่งกันและกัน และกระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในทุกด้าน โดยเฉพาะในด้านกีฬา ด้านการศึกษา ด้านวัฒนธรรม ด้านการท่องเที่ยว และการขยายขอบเขตการเติบโตทางเศรษฐกิจ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าวว่า การบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู โครงการดังกล่าว จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศทั้งสอง และเน้นย้ำถึงการเป็นพันธมิตรที่ดีต่อไปในอนาคต เชื่อว่าหลายคนที่ทราบถึงความเคลื่อนไหวของเขมรล่าสุดนี้ คงจะอดคิดไม่ได้แน่ว่า การร่วมมือดังกล่าวอาจมีนัยแอบแฝง โดยเฉพาะการตีพิมพ์ในเรื่องประวัติศาสตร์เขมร และแฟชั่นเครื่องแต่งกายของเขมร บวกกับความพยายามของกัมพูชาในการออกแบบศิลปะต่างๆให้ใกล้เคียงของไทยมากขึ้น การร่วมมือกับจีนในครั้งนี้อาจเป็นโอกาสทองของกัมพูชาในการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมทุกแขนง เมื่อข้อมูลเหล่านี้ออกสู่สายตาชาวโลก ผลกระทบจะตกอยู่กับประเทศไทย แม้ไทยจะมีการเผยแพร่ด้านวัฒนธรรมอันดีงามอย่างต่อเนื่องก็ตาม แต่จากช่องทางของกัมพูชาในครั้งนี้ อาจส่งผลในระยะยาวให้เกิดความสับสนแก่ต่างชาติได้ และหากเขมรเพิ่มช่องทางในการแพร่ข้อมูลได้มากขึ้น จนเกิดเป็นภาพจำของชุดความรู้ความเข้าใจที่ผิดเพี้ยนโดยสมบูรณ์ นั่นหมายถึงความพยายามของกัมพูชาสำเร็จผล ตอนนี้ประเทศไทยควรจริงจังในการโต้แย้งข้อมูลที่มีการบิดเบือน เพื่อปกป้องและรักษาศิลปวัฒนธรรมของไทยเอาไว้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวไทยไม่ควรนิ่งเฉยกับสิ่งนี้ และอาจจะไม่ใช่การโยนความรับผิดชอบให้ใครคนใดคนหนึ่ง ชาวไทยทุกคนควรมีส่วนร่วมกันในงานนี้ และช่วยต่อต้านข้อมูลอันเป็นเท็จ ในขณะเดียวกันต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ชาวโลกต่อไปด้วย ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ